ของคนดี
หัวหน้าหัวหน้าสิว่าไปทางไหนมื้อนี้หัวหน้า
ยังโป้อยู่ยังเพิ่ง
บ่เป็นหยังถามก่อน
ลงลุมลงลุม
ลงหลุมลงหลุมว่าว่าซั่น หัวหน้าใส่
มื้อนี้
มื้อนี้สิยิงวะ
ยิงแล้วมื้อนี้
ว่า
บ่เสียเปรียบเด้มื้อนี้
เสียนิด
จังว่า
ไปไปพี่น้องพุ่นละ
บัดนี้ก็
ลงหลุม
มันก็ลงไป
สวัสดีครับ
แลนออมก้นออก
พี่น้องมื้อนี้พามาเลาะ
แลนออก ออกไป
หมดป่าคือเก่าครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองโมงกว่า
หัวหน้ายิ่งขาดอีกแล้ว
หัวหน้านิดยิ่งขาดว่าซั่น
เออหัวหน้านิดยิ่งขาดอีกแล้วอุ้ยถุยหลาย
อ่า
บ่สมปวดที่เขานำกับท่าน
<laughs>
เสียแล้วเบียร์มื้อแรง
เออแม่น
กัน
แรง
กันกันได้
จัดสุดหนึ่งเนาะมื้อแรกเนาะเสียนิด
เออ กันได้
<laughs>
กันได้สองตัวนี่ต้องบ่เสีย
เออ ไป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 พุ่นละพอกันอยู่พุ่นละมื้อนี้สงสัยสิเป็นทีมใหญ่อยู่ฮอดแล้วพี่น้องหมาย บรรยากาศ
แต่งดื้อนั่งดื้อดื้อดื้อนั่งดื้อ
โอ้ บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ ทีมงานเฮา มื้อนี้มาจักคนมื้อนี้
อ่าสี่คน
สี่คนบ่ หัวหน้า มาจักคนมื้อนี้
มื้อนี้ เจ็ด
เจ็ดคน ทีมใหญ่
ไปก็เป็น
ทีมเก่ามื้อนั้นล่ะ แยกย้ายกันเข้าหา เอาไปพี่เนาะ ไป
มันเอาไปลงทาง
โอ้ ขึ้นมาแล้วครับ บ่มี บ่พอพ่อโต มันน่าใส่ก็บ่พอ ไปมองไม้ครับ เสียงเรือ
ป้าลูกขนม
เสียงเรือทีมงานเฮาว่าพุ่นแม่นอีหลีสามคน แม่นแม่น เสียงเรือทีมงาน ยังเลย เสียนิดเอิ้นถาม มียังล่ะ เรืออยู่ไสล่ะ อ๋อเสียนิดขึ้นมาล่ะไป
โอ้ยอย่าทายกูหลายยังบ่หมานปลาอยู่
ยังประมาณ
ทายเอาเนี่ย คนหมันเสียนให้ทายเอาเนี่ย
สองวันกับสองวันสิสิ
<laughs>
ใส่ล่ะสู ใส่ล่ะปลา
บ่มี
ใส่แล้วก็ถามเขาสิ
สิมีหยังล่ะ
กระจอกแท้
ไปรุ่น ไม้ไม้ เอาขึ้นมา เรือหน่อยเรือหน่อย
เออหน่อยก็ขึ้นเป็นอยู่ดอกเว้ยบ่เป็นมือสมัครเล่นได้นี่บ่มืออาชีพได้นี่
อ่า ผ้าโลมเลย น้ำมาปีมึงเปียกกระเป๋าน่ะ
โอ้ยบินเหี่ยว
ไป รุ่นไม้ไม้ครับพี่น้องพุ่นละออกไปพุ่นละทีมงานเนาะก็มาครบละ พุ่น มาพี่น้องเขา ไม้นี่ครับ หอมม่วง ตอนนี้เกือบประมาณ ที่เที่ยงแล้วพี่น้อง หาแนวปิงเที่ยงก่อน เอา มาในเงี้ยห้อง ไม้ของหันบ่มีเลยครับ บ่มีข้อโตเลยบ่พอหยังเลย เดี๋ยวมาเบิ่งไม้ มองมอง ไปครับลุ้นเบิ่งนำกัน คันบ่มีก็พอกันอยู่อยู่พุ่นละห้องกินข้าวนำกันกับทีมงานพุ่นละ
เขานี่บ่
ไปครับ
เขานี่บ่
เออเข้าหมองเก่านี่แหละ
กินจะได้ก็เดี๋ยวไม่สิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สีแดงบ่
โอ้ สีแดงแหละ
แดงเนาะ
เออ
แล้วล่ะพี่น้อง
โอ้ ตาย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  ตายแล้ว
ไปเด้อ เกือบบ่ทันยิงหางเลย
นี่ไม่ใส่
นี่แหละ
เนี่ยมันคือดับ
ฮะ
มันคือดับ
เออบ่เป็นหยัง
มันบ่ขึ้นได้ลูกน้อง
จัดอ่ะเออได้ได้ได้มันอันนั้นโยมันล็อกหน้าจอซื่อๆ
บ่
จัดแล้ว
โอ้ยิ่งถือ
ใส่สองสองกว่าเนาะ
ถือมองขนาดนะ
เออยิงน้ำกลนเด้อ
นี่ไม่ใส่
ยิงอยู่นี่จ้ะ
ป้าห้างแต่หนังบ่
บ่หู แต่ว่าส่งคือข้างมันดำอยู่ สอด
ใส่ละอันนี้
ดอกสอดเลย
ใส่ลวด
ลูกดอกทะลุเลย หากว่า <laughs> จังแหงไม่แหงปืน
ใส่อันนั้น
มัน มันยิงอะไร มันยิงบางๆ ก็เลยสอด
ใส่ แม่นอันนี้ก็บ่คัก
ลวดลวดไม่ได้เอามาเลยคนน่ะ
แหมเอามาแล้วเนาะอยู่ในอันนี้ฮะ
บ่ เดี๋ยวใส่มาอยู่
ถ้าใส่แล้วมันออก
อ่ะ
คือบ่เห็น
ใส่สวยพี่น้อง
นี่
แต้มแรกของมือนี่ เจ้าได้เอามาอยู่บ่
เอามา
เจ้าเอาใส่กระตารถ
เอาไหมเอาออกมาอยู่
เจ้าให้ข่อย บ่
เออ อยู่ใส่ โอ้ยมันจะเป็นตัว
อ่ะเอาใส่เสือแน่นเอาใส่ใส่ใส่เสือแน่นนี่ อ่ะมันมันพี่น้อง
บ่เชื่อ
ไปพอทีมงานอยู่พุ่นละ
ไม่รู้
กินเขาว
บ่
เอ็มลอยเปิดฝา ข้าวเบาแดงกันนี่เบาแดงเบาแดง
ระบาแดง
เบาแดงเปิดฝา
กาแฟจ้ะ
ใส่ ใส่กาแฟโอ้
กาแฟแก้หนาว
อันนี้แล้วบ่ต้มแล้วบ่
ห่วย
มามาพี่น้องกินข้าวนำกัน
เมื่อตามว่า
เออ
ไม่ถือกาแฟ
ทีมงานบ่ครบอีกแล้ว
ว่าตบแล้ว
เผาปลาเผาปลา
เสียซ่าเดี๋ยวที่นี่บ่อยากเขาเลยเนาะ
คอ เผาปลาคอขึ้นนั่งพกอยู่นี่
เอาพ่อจงให้เขาบ่ พ่อจงให้เขาบ่
ทีมงานบ่ครบอีกแล้ว
เอาแน่ ท้องหาง
เออเดี๋ยวเขามาเขาโกนให้ดีจงไว้ก่อน
มาเสีย
กินจะท้องหัว
ถ้าเขาบ่มาเขาก็จะมากัน
เสียน้ำกับ อันป้าไต
นี่ จงไว้ทองอยู่
หัวหน้าซีโอว่าท่านมา อ่ะกินข้าวกินข้าวพี่น้อง
ตัวนั้นเฮือดเหี้ยง
ไปลุยต่อมึงไหนเฮามานี่
กับป้าปีเนาะ
เอาไปกินไหนก็ให้กินน้ำเนื้อยังเขาเนี่ย
จบผิดจบผิด นี่นี่ยินจ้ะ
ผู้ท้องอ่ะ
นั่นว่าละ
แต่งใหม่
กินข้าวบ่ทันกันอีกแล้วทีมงานเฮามื้อนี้
โอ้ยบ้องสามเส้นจังมาเว้ย
โอ้ กำลังมากำลังมาได้ละมันวะ ใช่ล่ะเออ
เอามาสิเอาเข้าบ้างไง
แขกแต่ว่า
ไข่เป็ดไข่ไก่กันเบิ่ง
โอ้มันก็ควมปันนี่นะ
ไข่เป็ดไข่ไก่วะ
มันบ่เข้าเฮาโยม
วันนี้ต้นมีไผยิง
ไข่ยิง เออ เออ
ส่งสู้
เออผลงานไปดินี่วะโอ้เสียน้ำ
มองจะเส้นน่ะ
เสียน้ำเอาละ
ฮักกันว่า
ไอ้หมกฮักแล้วยิงโต๊ะอุบเลย
ชี้เช็ด
น่ะ
โอ้ยแพ้เฮา
ยิ่งว่าสอดวะดิ
รอดแล้ว
ว่าว่าจะว่าสอด
แพ้เฮา เขาไข่ค่อยๆเท่านั้นบ่ได้ไข่เหี้ยงคือปลาไต
โอ้ย กำเนิดมึงมาบ่ทันได้
อยู่ในหันเอามาเบิ้ง
โอ
กิน
โซ่เบิ้ง้
ย
โซ่เบิ้งโซ่เบิ้ง
ว่า
นั่น
มาสมทบกันว่าสิส่วนไปต้มอยู่พุ่นเด้หาบ่มาจักเทื่อ
จนขาวเวิดปลาก็ได้
เออ
น่ะ
แพ้เฮายังว่าแพ้เฮานะ
เฮ้ย
อ่า
ไข่เป็ดไข่ไก่
ถ้าไปไกลๆสี่สิบ
แต่ว่าบ่ตายง่ายเลยนี่
บ่ตายกันถือดูกยังสิบ่ตาย
ดูบ่ตายง่ายเลย
ไปไปกินข้าว
โยม
มาว่าด้านกัน
หางมันบาน
กินก่อนแล้วเว้ย
กันมาพร้อมกันเนี่ยโอ้ยปิ้งตัวนี้
เออ
ยังบ่
เออ
กันมาพร้อมกันปิ้ง
แม่น
นี่มานั่ง
หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วครับพี่น้อง มาเลาะลุยต่อ หาหมดต่อจัก ชั่วโมงสองชั่วโมงกันสิครับครับ ว่าตะเวนกับค่ำแล้ว ประมาณสามโมงกว่า หมุนฟ้าหมุนดอนไปนี่ละ เรือเพิ่นหนัก กันหนาวเพิ่นหนัก ระบบเบรกระบบเบรก เฮ็ดหยังล่ะ ดับเครื่องวะ เฮ้ยมันฟอนมันฟอน มันสิแจ้งเรือเพิ่น เรือเพิ่นหนัก ระบบเบรกระบบเบรก เออ ดีป่ะ การดีป่ะ โอเค หอนไม้แล้ว ลุยแท้นี่ครับ ตรงนี้ก็ บุงน้องกระเพิง บุงน้องกระเพิง มาน้ำทางเก่าเขา
เรือนี่ขึ้นไปกกไม้กกตอก
มาน้ำทางรถน้ำท่วม ไปลุยต่อพี่น้อง เอ็นก็คำเลยครับ สามโมงกว่าสี่โมง นะพี่น้อง เข้าท่าแล้วครับผม ชำแหละแบ่งกัน
อันนี้
ชำแหละแบ่งกัน
มาต้มกินนี่เป็นหยังไง
นี่ผลงาน ในสองโตซ้ำเก่าละซ้ำช่วงกินข้าวละ มานี่
ร้านสาวเขาเพลงเบี้ยให้กิน
นี่
เอามีดมา
มามีดมีดมีด
บักม่วงเสียถอดหน่อย
ไปล่ะ มีดก็ยังอยู่ท้ายเรืออันตัวละโอเคเพิ่นเอาไปทางอีหยังทางปลาบ่
เสื่องไว้ที่ยังอยู่
เฮ้ยล่ะเอาได้อีกอยู่บ่ เออ
แต่น่าจะก้มซาใจสิ
โอ้หาโมงแล้วหาโมง บ้านเนี่ย
อ่า
หน้ากากไฟอะไรอยู่
แบ่งกันกินแรงครับผม ไผผู้เดียวเอาหน้ากากออกจากเรือ โอ้ย เอาหน้ากากกันออกจากเรือเสย เลยบ่บ่ได้ยิงจ่อยตอนแรง
แม่นับไปพูดดัง
เอาแต่อยู่หันเลยบ่เด่น
เออ แต่นี่ละ
ภาษาอยู่เทิงพุ่น
แบ่งกันกินแรง
นะ ไปเตะอยู่เทิง
สองตัวก็ประมาณ
โอ้ยเอาประสาทมาใส่นี่
ประมาณห้าโลอยู่บ่ ประมาณนี้เนาะสี่โลกว่าถึงห้านี่ละ
หายดอก
อืม ตัวนี้ก็สามสาม ตัวนั้นสองโลกว่าอยู่นะ
แล้วประสาท
อ่านี่ทีมงานเฮา
เอาประสาทมา
เอาถาดมาเนี่ย หัวหน้า ลูกน้องไส้เนี่ย <laughs> ลูกน้องไส้เอาพระถาดมา
แล้วทำอะไรได้บ่
เออ อ่ะ มื้อนี้ก็คงสิจบบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ครับผม
ต้องจุ
คลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ
ต้องจุ